นี่เราโยกตีนลง
นี่เคียง
นั่น
นั่น
เอา
ติดกระเป๋ากับบ่ดึงกระเป๋าออกก่อนน่ะ
เอากระเป๋าออกแล้วโยกตีน
เล็กแล้วมันหนาแต่ที่ฝามัน
เอากระเป๋าออกมาแล้วตัวนี้ออกแน่ลูกนี่ว่าย่งตีนย่งผ่าตีนขึ้นให้มันจังบ่ติด
ถุงยังดี
มีผ่าบ่ครับนั่นน่ะดึงผ่าได้อย่าดึงยาง ออกบ่ได้มันสิถม
ที่
บ่ทุบกลางจังเลยเนี่ยบ่ได้ย่อง
เออนั่นล่ะคุณเอามา
แต่บังเอาก้อนมัน
ทุบกลางบ่ได้จูบ
นี่ผ่าย่งลูก
นี่
ผ่าตัวนี้
ย่องดูเดี๋ยวจะ
บ่ได้กินทุบป้องนะครับ
ย่งผ่าตัวนี้ผ่าบ่หำบ่นั่น
เออว่ามันมีป้องจับ
นี่ดิมันบ่เปียผ่าตัวขาวๆน่ะย่งขึ้นแล้วก็ดึงออกหมดเลยไปบ้านนี่ไปบ้านนี่
นั่น
เดี๋ยวรับเอาเด้ออย่าให้อันนั้นอย่าให้มันซะให้มันเป็นตูไป
ค่อยลากขึ้นลาก
ออกไป ลากไป เออไปบ่เป็นหยังไปค่อยดึงไปแล้วเอามาลองมา
ทุบเอาเรื่อยๆใบคุณมีซ้ำนั่นล่ะคน
นี่ล่ะมี
นี่วะ
ละคนนั่นเด็กเกือบเอา
โอ้โอ้เปียเบิ่นเนาะ
พุ่นพาวมา
มีแต่ดินนั่นล่ะครับปุ๋ย
นั่น
มีตอนนี้ตัวนี้ล่ะมันเปียเบิดแล้ว
ยังย่ำลง มันแก็บลงกันเลยนี่ผู้อยากมา
มีพระแขนอยู่พ่อบ่เรา
ได้เจ้าเอาตัว
เรียนพารอดตัว
เก็บเอานั่นแล้วก็บอก
นี่เด้อนี่เด้อ
โอ้บ่ยังหยังเลยเนาะ
เบิ่งในกระเป๋า
อาหารกุ้งบ่คือ
เบิ่งในกระเป๋ามีเงินบ่
กินปลาทู
สิบ่ได้ค่อยพี่ออกเด้อเพิ่นสิเอาดูใส่เก็บดูใส่
เบิ่งว่ามีเงินบ่
เก็บดูใส่โล่งน่ะ
มันตานั่น
พี่ออกพี่ออก
ถือน้ำมาเขาบ่ได้หดออก
ท่อนเขามาหากันก็ได้แล้ว
พ่อก่อนถามพ่อก่อนพ่อก่อนเฮ็ดพิธีก่อนบัดนั้นค่อยนิเมียน มา
ครับ อนุญาตนะครับ ให้เพื่อนนั่น
เอาลุงเอาไว้ เอาไว้ทั้งคู่เอาไว้ทั้งคุณยอมมันสิขวมควันดอก
ดูกระเดี่ยวท่อนเข้าไป
ตั้งไว้ดีๆหลายมันสิขวม
กิน
ท่อนเข้าไป
มีแต่กระดูกเพิ่น
เห็นแต่กะโหลก
เอารองเท้าออกในตีนมันกระดูกตีกระดูกคอมันสิอยู่ในรองเท้านี่นั่นแหละนั่นดินี่ดินี่เป็นขาอยู่นี่ดิ
อยู่ถุงเท้านะ
นี่ขามันกระสูบรองเท้าอยู่นี่
เงินก็มีซ้ำนี่
มันซ้ำนี่แล้วก็มันหลายปี
ยัง
3 ปี
เอ้าผู้นึงหายทั้งดีคือบ่พอ
รถตัว
ซอกกันเลยดูกระเป๋าจะฉีก
เอาไว้เลย
หายทั้งเรื่องบ่พอพออยู่ข้างล่าง
ให้ผู้เดียวเด้อนี่
หาในกระเป๋ายังบ่พออยู่นี่ปีอยู่นี่กระเป๋าอยู่เจ้
ให้ลูกให้ลูก
กันกัน
ใบ50บ่เปียเด้
นี่แหละของดี
ใบเศร้านี่เปียกันใบ50บ่เปีย
รอเอาเงินตัวเอาถุงมาใส่เอาหำหำเอาถุงกันมาใส่เงินเนี่ย
ว่าแล้วก็เก็บใส่ในหันเอาเก็บเอาดูใส่ไปในใส่ในโรงครับเก็บเอาไปใส่ในโรง
ลงหน่อย
เก็บใส่เก็บว่างไปน้ำนั่นละว่างไปน้ำไฟน้ำมันนั่นมื้อนั้น
ย่าได้แลกเงินเหรียญบาทมาบ่เพื่อนก็ได้ดอกแลกเงินเหรียญบาทมาบ่
เดี๋ยวนั้นก็เผาเดี๋ยว
นี่ครับเอากองไว้สักวันซุ่มนี่ไว้สัก
ยังว่าได้แลกมาบ่
ไปเบิดนั่น
โอ้ดู
บอกเขาไปแลกมา32เหรียญมาปั่น
กายใหญ่เนาะ
หมูเฮ็ดตาตัวเริ่ม
หาเบิดแล้ว
เริ่มตัว
เนี่ยเอิกเนี่ยนะกระดูกโค้งยังเสียแล้วบ่แก้กระดูกบ่
เข็มขัดไม่ลูกศิษย์เป็นนะเอาถอดเข็มขัดไม่ลูกศิษย์เป็นเนี่ย
เอาเหรียญบาท
ว่าให้
โอ้ยพี่ครบแล้วพี่
เข็มขัดปอดพอล่อนั่นละเอิกนั่นน่ะโจมขึ้นไปรวดโจมนั่นขึ้นไปรวดกระดูกนะ
มันสิว่าไม่ง่าย
เอาดูคางกับสันหลังนี่สันหลังเอาให้เบิดเด้อสันหลัง มันเป็นป้องเป็นป้องอยู่ดอกนั่นละมันเป็นป้องอยู่นั่น
ครับ
ซุ่มนี่บ้านนั่นจังเอาเข้าใส่ไฟให้ได้อันนั้นซะก่อน
ไปทางใต้ก็ได้ดอก
โอ้ยใต้รถหำ
ไปทางข้างก็ได้ดอก
ยิ้มลงหัน
อันนี้ก็ปุ่มของ
ใส่บ่เหนียวข้างก็ได้ดอกใส่บ่เหนียวยกใส่ของก้อน
เก็บไปก่อนอันนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวเผาที่หลัง
อย่าไปเผาเลยนี่เผาที่หลังมันอยู่ใหม่ถอยนี้เด้อไฟบาน
ว่า32บ่เหรียญ5เหรียญไหนก็ได้เหรียญ5ก็มีเหรียญ5
มีน้ำมันลวดบ่ละบาด มีน้ำมันใส่บ่ มันไหม้อยู่
เอานั่นเผาทีหลังก็ได้ดอกผ้า
เออ เดี๋ยวไปโพมันบ่ไหม้ดิ มันไหม้เท่านั้นก่อน
ลูกพี่ ว่าเอาไว้ซะก่อน
อย่าไปใส่เลย หยุด หยุด
เอาไว้ซะก่อน บาดเพิ่นปั้นหุ่นจัง
ที่หำที่เด็กมาหรอกครับ
จุ่มขายผักกระเดา
เอาใส่นั่นกัน กันบ่ผู้เอา เผานำกันบ่นี่
นายพ่อค้าผักกระเดา
เผาอยู่บ่เนี่ย
เอาไว้ เอาไว้
บ่ได้ดอก
โอ้ย ไปเผาให้
ไว้แต่เป็นขวัญถุง
เงินขวัญถุง เงินขวัญถุงเอาไว้
ลูก ลูกกันนะ
เก็บไว้
ไปอัดใส่เป็น
ไปอัดกวาด
ของขังตัวหั่น
ยามนั่นเสียหาได้ยามเผาแล้ว เสียหาจวนพ่อเพิ่นให้กูมันว่า
เรียกก็ได้เด้อ
เฮ็ดเอาเลขก็ได้
เอาไว้
เพิ่นเฮ็ดพิธีของเพิ่นมา เพิ่นเขียน อันนี้จากแล้วเพิ่นเอานั่งลงมา
นั่งลงมา เอานั่งลง ออกจาก 2 เมตร
คุณบ่ใช่เลย
ใส่บนถุงมัน
โอ้ย ลืมอย่าง
อย่างนี้ โอ้ย มันน่ะ เดี๋ยวมาจอดใส่
คือบ่มีน้ำมันบัดนี้ หลาย
ไม่หลาย
น้ำข่อย น้ำข่อยเราก็กิน
เรายังป้อนผมครับ ตอนเที่ยง ที่ดาจุกก็ได้กับเขาเนี่ย ตอนผมบ่ไหวแล้วกวาด
นี่เด้อ ตอนนี้ นี่ยาง เอาไปพวกน้องคนนี้
บ่ได้เอารถมารถ
มาเสียไปกินมาใส่กินดีเด้อ ไปกินมาเขา
เสียบยัง บ่มีหยังก็ขอให้มีบักม่วง
บ่มีหยัง
บ่มีเทียม บ่พากันเอามาเทียม
เทียมใส่
มัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อะภิปูชะยามะ สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ว่าซั่น ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ